ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับมุมมอง ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับสำหรับในวันเสาร์นะครับที่ 9 ตุลาคม 2021 นะครับ ก็เราเห็น กันแล้วนะครับว่ามันเป็นความสัปดาห์ความผันผวนนะครับ มีขึ้นมีลงในตัวดัชนีหุ้นนะครับ ในข่าวเรื่องของเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าแผนการในวัน จันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ เราจะลงทุนอะไรกันยังไงดีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมพาทุกคนมาดูกราฟรายสัปดาห์ 25 ก็คือเส้นสีส้มนะครับ 50 คือเส้นสีฟ้า เส้นสีเหลืองก็จะเป็นเส้น 100 กับเส้นสีม่วง 200 นะครับ ทีนี้เรามา zoom in ดูกันเข้ามาดูนะครับ ก็คือพบว่าใน 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ตัวปลายไส้เทียนเนี่ยลงมาแถวๆสัก 33,782 ในดัชนี DOW JONES นะครับ แต่ว่ามันก็จะเกาะแถวๆเส้น 25 สัปดาห์นะครับ ก็ความเห็นผมคือซื้อได้นะ คือหมายถึงว่า ในโซนๆเกาะประมาณนี้ก็พอซื้อได้ถ้าเกิดใครสนใจ แต่ว่าถ้าจะเอาให้ดีก็ให้มันลงมาสัก 33738 ก็คือพูดง่ายๆคือลงไปตรงนี้อีก1,000 จุด แต่ตรงนี้มันก็โอเคพอจะซื้อได้ในไม้แรกนะครับ ไม้ถัดไปก็จะเป็นไม้โซนแถวๆ 32,706 นะครับ ถ้าลงมาถึง ผมก็ไม่รู้ว่าลงถึงไหมนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายข่าวที่เราจะเก็งว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ความขัดแย้งของจีนกับอเมริกาก็ทำให้หุ้นลงได้ ตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาที่ออกมาไม่ดีนัก ก็อาจจะทำให้หุ้นบางตัวบางกลุ่มนะครับ ก็ทำให้ลงได้ หรือว่าการชะลอ ขึ้นดอกเบี้ย หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มันก็มีปัจจัยทำให้ขึ้นลงได้หมดนะครับ เพราะงั้นมันก็เป็นการยากที่จะมาดูว่า มันขึ้นลงไง เราเอาเป็นว่าเรามีจุดหลักการในการเข้าซื้อแล้วกันนะครับ ต่อมาก็คือ S&P 500 นะครับ S&P 500 ก็จะทรงคล้ายๆกันกับตัว DOW JONES นะครับ ก็คือมาแตะแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์นะครับ ผมมองว่าโซนตรงนี้ยังพอซื้อได้อยู่นะครับ ถ้าเลขประมาณ 4391 นะครับ ไม่เกิน 4,400 ยังพอซื้อได้ 1 ไม้นะครับ ไม้ที่ 2 ก็ประมาณ 4,000 ถ้วนนะครับ จนถึงประมาณ 4,150 นะครับ อันนี้คือไม้ที่ 2 ที่น่าเก็บสำหรับ S&P 500 นะครับ ต่อมาก็มาดูกันที่NASDAQ นะครับ NASDAQ ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็คือยืนอยู่ในเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์นะครับ เพราะงั้นโซนนี้ผมมองว่าเก็บได้นะครับ โซนที่ 2 ก็จะเป็น 14,000 ถ้วนนะครับ หรือ 14,040 โดยประมาณนะครับ ถ้าหลุดแบบเช่น ประมาณว่าเกิด reopening เกิด sector rotation หุ้น growth ถูกเทนะครับ ก็ไม้ที่ 3 ที่ผมมองว่าน่าสนใจก็คือตรงประมาณสัก 13,075 นะครับ หรือ 13,000 ถ้วน คือการจะลงไปถึงนี่มันต้องลงเยอะพอสมควร ก็อาจจะถึงอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่คิดว่าถ้าจอดแถวๆนี้ น่าสนใจนะครับในการทยอยเก็บนะครับ ส่วน RUSSELL2000 นะครับ ก็จะเป็น sideway นะครับ ถ้าใครดูภาพก็เนี่ยจะเป็น sideway ระหว่าง 2091 จนถึงประมาณสัก 2,355 นะครับ วิ่งกันอยู่ประมาณ 300 จุดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ในช่วง 3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ลงมาไปแตะถึง Golden Ratio 1.618 ที่ 2178 2180 นะครับ แล้วก็ สลับเด้งขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังอยู่ใต้เส้น 25 สัปดาห์นะครับ ตรงนี้ยังอยู่ใต้เส้นอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจพวกหุ้นตัวเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถทยอยได้ เพราะมันอยู่ค่อนข้างจะนิ่งแล้ว หรือว่าใครจะรอให้มันลงมาแถวๆสัก 2,090 ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ก็คือผมมองว่าถ้ามันต่ำกว่า หรือกอดเส้น 25 สัปดาห์เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ในหุ้นทรงขาขึ้นหรือดัชนีทรงขาขึ้นเนี่ยน่าเก็บนะครับ ต่อมา CSI 300 นะครับ CSI 300 เนี่ยต้องบอกว่าเกิดแรงซื้อนะครับขึ้นมานะครับ จะด้วยปัจจัยเรื่องของความผ่อนคลายที่จีนกับอเมริกาจะจัดประชุมแบบ virtual conference หรือว่าจะเป็นเรื่องของความผ่อนคลายในเรื่องต่างๆ แล้วก็แล้วแต่นะครับ หรือเป็นหลังจากที่จีนมีการค้าขายเกิดขึ้นมามากมายนะครับ ในการ ปิดหลังจากหยุดวันชาติไปแล้วแต่นะครับ ก็ทำให้ดัชนีมันขึ้นมานะครับ โดยที่แนวรับแนวสำคัญเนี่ยก็คือไอ้เส้นที่ผมตีไว้นะครับ ก็คืออยู่ช่วงประมาณสักโซน 4,600 4,700 เนี่ยโซนเนี้ยจนถึงประมาณ 4,800 นะครับ เป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ถามว่าตรงนี้ซื้อได้ไหมโอ้ซื้อได้ครับ คือถ้าใคร อยากจะมีหุ้นจีนติดพอร์ต โดยที่รับความเสี่ยงได้ ระดับหนึ่งนะครับ ผมว่าโซนนี้ซื้อได้ 1 ไม้นะครับ แต่ถ้าหลุดก็ค่อยไปว่ากันแถวๆโซนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันหลุดจริงๆนะ ก็ว่ากัน แต่ว่าถ้าโซนนี้ใครอยากจะลองหย่อนสักไม้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ในสำหรับหุ้น A share ต่อมามาดูฝั่งฮั่งเส็ง Index นะครับ ฮั่งเส็ง Index นี่คือเราจะเห็นว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันค่อนข้างจะมีแท่งเทียนเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็คือเคยลงไปต่ำสุดแถวๆ 24,000 โดยประมาณนะครับ 23,000 ไปปลาย 24,000 แล้วตอนนี้ก็คือขึ้นมาเกือบแถวๆ 25,000 แล้ว แต่ว่าโดนตบลงมาก่อนนะครับ ก็มาปิดที่ 24,837 ก็แถวๆโซนนี้ก็ผมตีแนวรับไว้เนาะ ก็เป็นโซนที่น่าสนใจ คือฮั่งเส็งซื้อได้ไหม ผมว่าตรงนี้ซื้อได้ ถ้าคนสนใจจีนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าฮั่งเส็ง Index จะมีความคล้อยตาม DOW JONES นิดนึง คือถ้า DOW JONES ลง ฮั่งเส็งก็จะลง DOW JONES ขึ้นฮั่งเส็งก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ จะไม่ค่อยอินดี้เหมือน A share อย่างซื้อได้ 300 เท่าไหร่ เท่าที่ผมสังเกตเองนะ เพราะงั้นถ้าเกิดใครสนใจจะเก็บหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็ตรงนี้ก็น่าสนใจในการเก็บเพราะว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ต่อมานะครับก็ ในโซนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวฮั่งเส็งเทคนะครับ ฮั่งเส็งเทคเนี่ยก็ต้องบอกว่า โดนกดดันค่อนข้างมากนะครับ คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลงไปใกล้ๆจุดต่ำสุดตลอดกาลคือ 6765 เลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็มีแรงซื้อมาชนแถวแท่งเทียนมาชนแถว 2.618 Golden Ratio ตรงที่ผมตีไว้ฟิโบนัชชีนะครับ ก็มุมมองตรงนี้ก็คือเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ทำ low ใหม่กว่าเดิม เพราะงั้นก็อาจจะสามารถทยอยเก็บสักไม้หนึ่งตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามันหลุดอีกก็ผมว่าไปมองที่ 5,305 เลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ลงทุนระยะยาวๆได้ คนที่เชื่อมั่นในจีน คิดว่าครั้งนี้มันเป็นการแค่ปรับสมดุลแล้วเดี๋ยวต่อมาก็จะกลับมาขึ้นได้นะครับ ยังไม่คิดว่าท่านสีจะโหดมากก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่พอเก็บได้นะครับ ผมว่ามันลงมาเยอะแล้วนะครับ ต่อมานิเคอีนะครับนิเคอีเนี่ยหลังจากที่ได้ นายกคนใหม่นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่า เหมือนตลาดไม่ตอบรับเหมือนกับตอนที่นายกคนเก่าลาออกนะครับ มันก็ขึ้นแล้วก็ลงแบบเหมือนอารมณ์แบบเป็นบั้งไฟแล้วก็ลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ก็อาทิตย์แล้วผมมี call ให้ซื้อช่วงประมาณ 27,000 กว่าๆนะครับ ตอนวันศุกร์ก็ปิดตลาดที่ 28,000 นะครับ ซึ่งณตรงนี้ผมมองว่าถ้าปิดอย่างนี้ วันจันทร์ถ้ามันอยู่แถวๆนี้หรือสูงกว่านี้อาจจะรอไปก่อน ยังไม่น่าเก็บแล้ว เพราะผมว่ามุมที่น่าเก็บคือน้อยกว่า 28,000 เช่น 27,000 27,200 อะไรเงี้ยน่าเก็บมากกว่าสำหรับ ญี่ปุ่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าโอ้ไม่ไรแค่นี้รับได้ก็จะเก็บก็ได้นะครับ เพราะงั้น 27,000 จะเป็นโซนที่ผมชอบนะครับในการเก็บ แต่ถ้าหลุดก็อาจจะมองที่ 25,000 ถึง 26,000 ตรงนี้ก็เป็นโซนหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับหุ้นนิเคอิ ในดัชนีนี้นะครับ ส่วนเกาหลีก็ลงหนักนะครับ เราเคยคุยเรื่องเกาหลีมาแล้วก็เคย call มาแถวตรงนี้นะครับ แล้วก็เคย call ให้ซื้อแถวตรงนี้นะครับ วันนี้เมื่อตอนอาทิตย์เราก็หลุดมาเยอะเลย ก็คือหลุดมาชนถึง 2,900 นะครับ เป็นฟิโบนัชชีที่0จุด golden ratio ที่ 0.76 786 นะครับ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีเกาหลีเลยนะครับ จะเก็บตรงนี้ก็ผมว่าเก็บได้นะครับ ส่วนใครที่มีมาซื้อแถวนี้ไปแล้วนะครับ ผมแนะนำรอให้มันลงอีกระดับหนึ่งถ้ามันจะลงนะ ก็ลองดูว่ามันจะลงมาแตะถึงขั้น 2,590 2,600 หรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามันลงมาไม่ถึงมันก็จะก่อให้เกิดเขาเรียกว่าแนวรับใหม่ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าถ้าเกิดสรุปคือใครยังไม่ซื้อซื้อได้ ใครซื้อแล้วแถวโซนนี้รอไปก่อนนะครับ รอว่าเป็นยังไง มันอาจจะลงมาแล้วก็ขึ้นเลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะลงแล้วลงต่อก็ได้ บอกไม่ได้นะครับ ต่อมา SENSEX นะครับ ก็เป็นดัชนีเดียวที่ไม่รู้มันจะหยุดการขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ขึ้นเอาอยู่นั่นแหละครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็คือไปทะลุ 60,000 เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ ใครมีอยากขายขายได้เลยครับ คือคนที่ซื้อตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ขายได้หมดเลยนะครับ มันค่อนข้างจะขึ้นมาเยอะแล้วนะครับสำหรับหุ้นอินเดีย ทีนี้ถามว่าเป้าหมายต่อไปจะเป็นไง ผมก็ลองตีฟิโบนัชชีนะครับ ก็คิดว่าถ้ามันขึ้นมาขึ้นอีกสัก2%เปอร์เซ็นต์กว่าก็คือ 61,000 61,200 นะครับ โดยประมาณ ก็คือ upside อาจจะไม่เยอะแล้วก่อนจะโดนแบบ อาจจะโดนเทขายทำกำไรนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บอยากถามว่าเป้าหมายควรเก็บที่เท่าไหร่ผมว่า ประมาณสัก 52,000 53,000 ตรงนี้น่าสนใจนะครับโซนนี้นะครับ ที่คิดไว้ ต่อมาก็เป็น SET นะครับ SET หุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยนี่ทรงสวยนะครับ คือเหมือนจะลงก็จริงแต่สุดท้ายก็จะมีแรงซื้อกลับอยู่ดีนะครับ ก็ยก high นะครับ แล้วก็ยก low แบบนี้เรียกว่าหุ้นขาขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ย 25 ก็ตัดเส้นค่าเฉลี่ย 200 ไปแล้วนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย 50 ก็ตัดเส้นค่าเฉลี่ย 100 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าทรงสวยมากๆ ก็คือรอแค่เหลือง5 25 ตัด 50 ตัด 100 ตัด 200 ก็จะเป็นขาขึ้นที่อภิมหาสมบูรณ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เป้าหมายถัดไปในการขึ้นของ SET นะครับ ก็อยู่ที่ 1680 ต้องทำให้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้จะทำได้หรือเปล่า แต่ถ้าทำไปได้ก็มีความน่าสนใจนะครับ ใครสนใจอยากจะให้เรียกว่ารินขายออกเวลาที่เซ็ตไทยมันขึ้นมา เพราะว่าอยากจะลงทุนหุ้นต่างประเทศ ช่วงนี้ก็เป็นโซนช่วงหนึ่งที่น่าจะรินขายไม้หนึ่งนะครับ ก็คืออยู่แถว 1,680โทษครับ 1,640 150 นะครับ แล้วก็จะรินขายเช่น 1680 1722 ก็ได้ ส่วนใครจะซื้อนะครับ ก็มองที่ ต่ำกว่า 1,600 เลย อยู่ช่วง 1570 หรือ 4,530เนี่ยครับก็คือพูดง่ายๆคือต่ำประมาณ 1,500 อ่ะที่พอน่าจะซื้อได้นะครับ ต่อมาเวียดนามนะครับก็จะเป็นแท่งสามเหลี่ยมนะครับ ทีนี้สามเหลี่ยมของเวียดนามเนี่ยได้เลือกทางแล้วนะครับ ก็คือเป็นทางขึ้น เพราะงั้นใครมีของอยู่ก็ถือต่อนะครับ คำถามต่อมาแล้วคนที่ไม่มีล่ะจะทำยังไง ผมมองว่าถ้าเราเอาเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์ตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับ ถามว่าใครอยากจะลองแบบลองเสี่ยงนะ จะลองซื้อสักนิดนึงก็ได้ คือมันเหมือนกับ follow buy คือมันเบรกแนวสามเหลี่ยมเนี่ยเราซื้อเผื่อว่ามันขึ้นไปทดสอบนี้อย่างนั้นก็ได้กำไรกินส่วนต่างเป็นเกือบ100จุดได้ครับสำหรับดัชนี ตรงนี้ผมก็แนะนำให้ซื้อได้ แต่ว่าก็จะมีความเสี่ยงเรื่อง upside หรือคนที่สองว่าอู้ไม่หรอกมันขึ้นหลอกซึ่งก็เป็นไปได้ ถ้ามันขึ้นหลอกก็คือพรุ่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ดีครับวันจันทร์เนาะ แท่งมันก็จะตกลงมาที่แนวรับตรงนี้แล้วก็จะลงไปอีกก็ได้ อันนี้ก็คือการขึ้นหลอกซึ่ง มันก็อาจจะเป็นไปได้แล้วเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะงั้นผมมองว่าลองตัดสินใจเลือกกันดู ถ้าใครอยากจะซื้อลงทุนระยะยาว อันนี้ก็ซื้อได้ แต่อาจจะเป็นจุดที่ไม่ได้ถูกนัก เพราะว่าจุดที่ถูกนักอาจจะต้องต่ำกว่า 1,400 หรือ 1,350 อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ต่อมาก็ดัชนียุโรปนะครับ ก็มีการย่อตัวลงมาติดกันเลยหลายหลายหลายสัปดาห์แล้วนะครับ สัปดาห์นี้ก็ปิดแบบขึ้นไปนะครับ โดยที่ปิดที่ 4,073 ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้ ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมเริ่มไม่ให้ซื้อแล้ว เพราะว่ามันขึ้นมาสูงแล้ว อยากจะเก็บที่ประมาณต่ำกว่า 4,000 มากกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันวันจันทร์แล้วกัน คือวันจันทร์อาจจะ คิดว่ายังไม่น่าซื้อนะครับ แต่ลองดูว่าคืนวันจันทร์เนี่ยก่อนปิดตลาดมันลบหรือบวก ถ้ามันบวกขึ้นไปเลยก็จบไม่ต้องซื้อแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันปิดลบลงมาต่ำกว่า 4,038 อันนี้ก็น่าเก็บไม้หนึ่งนะครับสำหรับความเห็นผม แล้วก็ไปเก็บทีสัก 3,870 นะครับสำหรับตัวดัชนีของ Sto 50 ต่อมาเป็น Sto 600 นะครับ คล้ายๆกัน ก็คือมันน่าจะลงมาต่ำแบบสัก ต่ำกว่า 450 หรือสัก 440 เนี่ยน่าสนใจ ถามว่าตรงนี้ซื้อได้ไหมก็พอซื้อได้ แต่ว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจนักนะครับ ก็ถ้ามันลงไปแถวเส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์ โซนสัก 434 435 หรือ 430 เนี่ยจะน่าสนใจมากกว่ามากๆนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับตัว ดัชนีทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงได้ไอเดียไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันผมขอฝากขายของนิดนึงนะครับ กับคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงนะครับ คือผมตั้งใจทำมากๆ ก็จะมีทั้งหมด 8 หัวข้อนะครับ โดยที่ 5 หัวข้อหลักก็จะเป็น Money Management นะครับ 1 ชั่วโมง จิตวิทยาการลงทุน 1 ชั่วโมงนะครับ โดย 2 จุดเนี้ยเหมือนมันเป็นเขาเรียกอะไรดีครับ มันเป็นแก่นของการลงทุนก็ได้ เพราะมันอยู่ที่การวางแผนแล้วก็สภาพจิตใจเรานะครับ ต่อให้เราเก่งพื้นฐานแต่เราจิตใจคุมตัวเองไม่อยู่เนี่ยครับ มันก็อาจจะทำให้ลงทุนระยะยาวๆเนี่ยไม่ดีนักนะครับ อันต่อมาก็คือพื้นฐานนะครับ พื้นฐานก็จะพูดถึงภาพรวมใหญ่อย่าง macroeconomic นะครับ 3 ชั่วโมง ลงเจาะลึกไปที่กองทุนนะครับ แล้วก็หุ้นนะครับ ว่าเราจะวิเคราะห์ดูอุตสาหกรรมมันยังไงนะครับ ประเมินมูลค่าหุ้นยังไง วิเคราะห์ CEO ยังไงนะครับ 4 ชั่วโมง แล้วก็เรื่องที่ 4 เป็นเรื่องที่คนชอบมากก็คือกราฟเทคนิคนะครับ มีคนลงหัวข้อที่4นี้เยอะมากที่สุดนะครับ ก็ผมจะใช้ Trading View ก็คือไอ้ภาพตะเกียในโปรแกรมตะเกียเอามากราฟมาให้ดูกันนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ทั้ง 11 indicator แล้วก็ 11 แนวทางนะครับ เผื่อใครชอบแนวทางไหนก็เลือกไปลงทุนในการจับจังหวะ เพราะว่า พื้นฐานดีจริงๆ แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจ sentiment หรือ momentum ไม่เข้าใจจิตวิทยาในเชิงจิตวิทยาหมู่นะครับ การที่ไม่ใช้กราฟก็จะทำให้เราซื้อของได้แพงกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นกลยุทธ์ส่วนตัวนะครับ ที่ผมใช้ในการลงทุนเองก็อยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับในทุกสินทรัพย์ ทั้งหมดนี่ก็จะเป็น 20 ชั่วโมงนะครับ ตกส่วนราคา 200 บาทต่อ 1 ชั่วโมง ใครอยากเรียนอะไรหัวข้อไหนก็เลือกเรียนได้ไม่ต้องเรียนหมดก็ได้นะครับส่วนวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วหวังว่าทุกคนคงได้ไอเดียในการลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ